คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะสวัสดีวันเสาร์นะคะที่ 19 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมมาฝากเนาะวันที่ 1 เดือน 7 นะคะเป็นเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆหวยออกวันพฤหัสบดีนะคะ เนาะเรามาดูของวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ2ตัวบนนะคะ61เนาะ2ตัวล่าง17นะคะเพื่อนๆ61และ17นะคะ หลุดนะคะไม่เข้าเนาะ284ไม่เข้านะคะวิ่งรูดก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เลขกำลังวันหลุดนะคะ เนาะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่แคปหน้าจอแล้วซื้อตามด้วยนะคะหลุดค่ะเพื่อนๆเราไปเข้าตรงสูตรเลขเด่นประจำวันแทนนะคะ เลขเด่นประจำวันเราเข้า ตรงๆนะคะเพื่อนๆ61เนาะตรงๆนะคะท่านไหนที่รูด6ก็เข้าเนาะเลข กำลังวันนะคะหลุดไม่เข้าค่ะเพื่อนๆงวดที่ผ่านมานะคะยังไงเราก็มาดูกันของงวดนี้นะคะงวดวันที่1เดือนกรกฎานะคะเพื่อนๆเนาะเลขกำลังวันนะคะหวยออกวันพฤหัสนะคะ มีเลข1นะคะ เลข4แล้วก็เลข7นะคะเพื่อนๆต้องเรียงให้แบบนี้เลยเนาะ1 4แล้วก็7นะคะ เลข1นะคะเพื่อนๆมี13นะคะ1331 1441นะคะ1551 1881นะคะ เลข4นะคะมี4004 4224นะคะ4774 4994นะคะ ส่วนเลข7ค่ะเพื่อนๆ7337 7557 7887นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ7997เพื่อนๆคะเลข6กับเลข9เนาะระวังนะคะเลข9กระดกหัวกลายเป็นเลข6นะคะกันไว้ด้วยเนาะ ชอบตัวไหนจดไว้นะคะแคปหน้าจอไว้หรือว่าจะแชร์ไปยัง Facebook นะคะเผื่อไว้ดูย้อนหลังได้เนาะต้องให้แนวทางก่อนล่วงหน้านานเลยนะคะเพื่อนเผื่อเพื่อนๆจะลืมกันเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดเนาะ งวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข7กันนะคะรูดเลข4เนาะ ต้องจะเน้น3ตัวให้นะคะเนาะ1 7 4นะคะ174เนาะ3ตัวเพื่อนๆคะอย่างที่ต้อมบอกนะคะต้อมเน้นเพื่อนๆไว้ทุกคลิปถ้าซื้อหวยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้จดไว้อย่าลืมนะคะแล้วก็ เพื่อนๆคะต้อมขออวยพรนะคะให้ FC ของต้อมทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอจบคลิปเลขกำลังวันนะคะหวยรัฐบาลไทยหวยออกวันพฤหัสบดีไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะคะให้ช่องต้อมด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะจะได้หาแนวทางเลขเด็ดนะคะคำนวณเลขให้เพื่อนๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้การตลอดไปนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย